จากมหาวิทยาลัยที่มีความเชี่ยวชาญด้านสังคมศาสตร์ ผนวกเข้ากับมหาวิทยาลัยที่มีความเชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ควบรวมกันก่อเกิดเป็น มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ภายใต้การนำของรองศาสตราจารย์จิรพันธ์ห้วยแสน อธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ได้กำหนดวิสัยทัศน์ให้มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอันดับหนึ่งของประเทศภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในช่วงแรกของการพัฒนามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มุ่งเน้นการวางรากฐานที่มั่นคงสำหรับการเติบโตในอนาคตและการสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพการศึกษาและการบริการแก่ชุมชนทั้งด้านการพัฒนาหลักสูตรบุคลากรโครงสร้างพื้นฐานการสร้างความร่วมมือการวิจัยการบริการชุมชนและต่อยอดศิลปวัฒนธรรมผ่านองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในโครงการต่างๆเพื่อพัฒนาท้องถิ่นอย่างเป็นระบบสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ช่วงที่สองของการพัฒนามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มุ่งเน้นการเสริมสร้างศักยภาพและความเข้มแข็งในด้านต่างๆเพื่อให้มหาวิทยาลัยมีความพร้อมในการตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนและสังคมได้ดียิ่งขึ้นโดยดำเนินการพัฒนาในหลายด้าน ปรับปรุงและขยายโครงสร้างพื้นฐานได้แก่อาคารเรียนห้องปฏิบัติการและสนามกีฬาเพื่อรองรับการขยายตัวของจำนวนผู้เรียนและการพัฒนาคุณภาพการศึกษาพัฒนาหลักสูตรที่มีความหลากหลายเน้นการเรียนรู้เชิงปฏิบัติและการทำวิจัยในพื้นที่เพื่อเตรียมนักศึกษาให้พร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงานพัฒนากิจกรรมเสริมหลักสูตรได้แก่การพัฒนาทักษะด้านผู้ประกอบการเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์การเรียนรู้กิจกรรมด้านศิลปวัฒนธรรมกีฬาเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของนักศึกษาส่งเสริมการวิจัยและนวัตกรรมในสาขาวิชาต่างๆสนับสนุนการทำวิจัยร่วมกับองค์กรภายนอกและการนำผลการวิจัยไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ ขยายบทบาทของมหาวิทยาลัยในการให้บริการชุมชนผ่านโครงการด้านการเกษตรด้านการพัฒนาธุรกิจท้องถิ่นและการส่งเสริมสุขภาพสร้างความร่วมมือกับองค์กรภาครัฐเอกชนและสถาบันการศึกษาอื่นๆทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งในการพัฒนาและการดำเนินงานการพัฒนาความสามารถของบุคลากรทั้งด้านการสอนและการวิจัยโดยสนับสนุนการศึกษาและอบรมเพิ่มเติมรวมถึงการสร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับสถาบันการศึกษาอื่นทั้งในและต่างประเทศในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ได้รับการจัดอันดับจาก The Impact Ranking สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ อยู่ในอันดับ หนึ่งพันหนึ่ง ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จากมหาวิทยาลัย สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง แห่งทั่วโลก ตลอดระยะเวลา เก้า ปีที่ผ่านมา เราได้ร่วมกันสร้างสรรค์ความเปลี่ยนแปลง และพัฒนามหาวิทยาลัยแห่งนี้ให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง มีปณิธานที่แน่วแน่ที่จะพัฒนาท้องถิ่นให้เกิดความยั่งยืน ภายใต้การบูรณาการงานร่วมกันกับหน่วยงานทุกภาคส่วน ทั้งในระดับพื้นที่ ระดับภูมิภาค และระดับประเทศ ทั้งจากภาคประชาชน หน่วยงานของรัฐ ภายใต้ความมุ่งมั่น และการสนับสนุนจากคณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา และศิษย์เก่าอย่างเข้มแข็ง มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์จะยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง มุ่งมั่นที่จะพัฒนาเพื่อเป็นมหาวิทยาลัยที่นักศึกษา คณาจารย์ บุคลากร และชุมชนภาคีต่างๆ ภาคภูมิใจ เป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ตลอดชีวิต และก้าวสู่ มหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน กาฬสินธุ์ University The Master of Social Innovation.